สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องชาวลาว ผู้นำลาวชมทางการรถไฟจีนลาว มีบทบาทสำคัญเพื่อการพัฒนา ทองลุนศรีสุดฤทธิ์เลขาธิการใหญ่คณะกรรมการกลางพรรคประชาชนปฏิวัติลาวหรือว่า แอล พี อาร์ พี และประธานาธิบดีลาวกล่าวชื่นชม ทางการรถไฟจีนลาวระหว่างการเดินทางโดยรถไฟหัวกระสุนล้านช้าง และตรวจสอบการดำเนินงานทางการรถไฟดังกล่าวไม่นานนี้ ทองลุนนำคณะผู้แทนรัฐบาลลาวขึ้นรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปยังเขตบ่อเต็นที่มีพรมแดนติดกับจีน เมื่อวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ก่อนเดินทางจากหลวงพระบางกลับเวียงจันทร์เมื่อวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ วันพฤหัสบดี สิบ กุมภาพันธ์ บริษัทการรถไฟลาวจีนจำกัด หรือว่า แอล ซี อาร์ ซี กิจการร่วมค้าที่ดูแลทางการรถไฟจีนลาวส่วนในลาว เผยกับผู้สื่อข่าวว่าทองลุนรับฟังบรรยายสรุป การดำเนินงานทางสถานีรถไฟเวียงจันทร์และให้คำแนะนำประเด็นความปลอดภัยของทางการรถไฟ ขณะลงพื้นที่ตรวจสอบสถานีแห่งนี้ ทองลุนชื่นชมประสบการณ์การเดินทางบนรถไฟหัวกระสุนล้านช้าง ว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายและปลอดภัย พร้อมแสดงความพึงพอใจกับความคืบหน้าของการใช้บริการทางการรถไฟ ตั้งแต่ สอง เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ประธานาธิบดีลาวระบุว่าทางการรถไฟจีนลาวเอื้อต่อการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนสองประเทศ ชาวลาวรู้สึกภาคภูมิใจในทางรถไฟโดยเขาหวังว่าชาวลาวทุกคนจะได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางด้วยรถไฟสายนี้ และเข้าใจความสำคัญของการดำเนินงานตามแผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ทองลุนยกสุภาษิตลาวว่าที่ใดมีถนนที่นั่นย่อมมีโอกาสพัฒนา ในการย้ำถึงบทบาทอันสำคัญของทางการรถไฟจีนลาว ในการส่งเสริมและการพัฒนาของลาวได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้นับถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ทางการรถไฟจีนลาวส่วนที่อยู่ในลาว ได้ให้บริการรถไฟโดยสาร หนึ่งร้อยสิบหก คู่ ขนส่งผู้โดยสารรวม หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คน เฉลี่ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า คนต่อวัน และให้บริการรถไฟสินค้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า คู่ ขนส่งสินค้า หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตัน เฉลี่ยวันละ สองพันแปดสิบเอ็ด ตัน นี่คือความคืบหน้าของการพัฒนารถไฟจีนลาว ขอบคุณทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ